สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีเพจของเด็กผีสายอวยเนาะนะครับวันนี้ ก่อนเกมครับเพื่อนๆนะครับ ก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อืม เซาแธมป์ตันนะครับผม อ่า รู้สึกว่าจะเป็นวันเสาร์เนาะนะครับอันนี้ผมอัดวันศุกร์นะครับเป็นพรุ่งนี้ขออนุญาตพูดเป็นพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันเสาร์เนาะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เซาแธมป์ตันเราไปเยือนบ้านเขานะครับผมเป็นไงบ้างในช่วงนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือแบบหลายๆวันที่ผ่านมาแม่งไม่ไหวกับข่าวเว้ย ข่าวแม่งเยอะมากครับเพื่อนๆข่าวเรื่องดราม่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่นะครับวันเสาร์นี้เราจะเจอแล้วนะนะครับผมก็กลับมาเตะในรอบสองสัปดาห์ หลังจากพักเบรกทีมชาติแน่นอนครับเพื่อนๆนักเตะของเรานะครับผมไปเล่นทีมชาติแต่ละคนแม่งฟอร์มดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอูกาเต้นะครับที่พร้อมแล้วนะตอนนี้คือฟิตเต็มถังมากถ้าเราดูจากข่าวแล้วก็มีใครบ้างเอียบรูโน่แฟร์นันด์ที่แม่งฟอร์มโคตรดีกับโปรตุเกส มีเซิร์กซีที่ยิงได้นะครับผมกับทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ เรามาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันดีกว่านะครับดูจากอันดับ ก่อนครับตารางคะแนนนะตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะไปแล้วทั้งหมดสามเกมเนาะนะครับสามเกม ชนะหนึ่ง ชนะหนึ่งแพ้สองนะครับผมชนะหนึ่งแพ้สองตอนนี้มีอยู่สามแต้ม ประตูติดลบสาม ได้สองเสียห้าถามว่าเป็นไงบ้าง <laughs> แย่นะ แย่นะเอริกเทนฮากต้องทำทีมขึ้นมาอีกนะครับส่วนเซาแฮมป์ตันนะครับแย่กว่าครับ สามเกมแพ้สามรวดเลยประตูติดลบอยู่สี่ติดลบมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกนะครับสำหรับตัวเซาแฮมป์ตันแน่นอนถ้าเกิดเกมนี้เราไม่ชนะ มันมีสิ่งที่น่าคิดนะคืออันดับเขา ตอนนี้อันดับเราอยู่ที่สิบสี่นะครับผมกินเล่นไปสามเกมได้มาสามแต้มส่วนเซาแฮมป์ตันครับตอนนี้คืออยู่ที่อันดับสิบเก้าเลยนะแล้วก็ได้มาทั้งหมดศูนย์แต้มในสามเกมแรกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นเกมชี้วัดมากสำหรับผมคือเกมที่สี่ของ อ่าซีซั่น แล้วแน่นอนครับ สิ่งที่มันแย่ๆในสามเกมแรกมันไปโดน refresh ด้วยโปรแกรมทีมชาติแล้วเรียบร้อยครับ ใน เขาเรียกว่าไงนะในพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมาแล้วมันไปโดน reset แล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นการกลับมาในสัปดาห์นี้ครับมันเป็นสัปดาห์ที่โคตรจะสำคัญถ้า แมนยูของเราไม่ชนะเซาแฮมป์ตันผมว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกับพี่โดออกมาพูด ออกมานั่นแหละนะครับออกมาสัมภาษณ์กับลีโออ่ะถ้าเกิดใครที่ยังไม่ไปดูนะครับไปดูเลยผมว่านี่แหละคือแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ แล้วก็ถ้าเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ชนะเซาแฮมป์ตันแน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆสำหรับผมนะเออ ตัวผู้เล่นที่ไม่พร้อมแล้วกันนะครับผมต่อไปเนาะตัวผู้เล่นที่ไม่พร้อมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแน่นอนตัวบาดเจ็บ หน้าเดิมๆนะครับผมขออนุญาตไล่เลยแล้วกัน ลูกชอนะครับผมแน่นอนครับอาการบาดเจ็บ ได้รับอาการบาดเจ็บที่ไม่ทราบสาเหตุอันนี้คือผมอ่านจากตรงนี้เลยนะ คือได้รับอาการบาดเจ็บที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับคาดว่าจะกลับมาลงสนามได้วันที่สิบห้ากันยาก็คือเขาหายเจ็บอะสิบห้ากันยามันไม่ทันครับ วันเสาร์นี้เป็นวันที่สิบสี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชอนะครับผมจะกลับมาได้เลยหรือเปล่าในเกมที่เจอกับเซาแธมป์ตันต้องรอดูนะครับข่าวในวันเสาร์ด้วยว่า ลูกชอแม่งพร้อมเปล่าแต่ตอนนี้ หน้าเว็บไซต์มันขึ้นว่าบาดเจ็บนะครับฮอยลุนนะครับผมบาดเจ็บที่แฮมสตริงนะครับผมก็กลับมาลงสนามได้ยี่สิบเก้ากันยา อันนี้ก็ไม่รู้จะกลับมาได้จริงหรือเปล่าภายในเดือนนี้ไหมนะครับผมเมสันเมาส์อาการบาดเจ็บตอนซ้อมนะครับผมจะกลับมาได้ อ่าตอนวันที่เจ็ดตุลาเลยเดือนหน้า เมาส์ เมาส์ไม่ไหวว่ะ สำหรับผมแม่งไม่ไหวจริงเป็น เขาเรียกไงผอ.โรงพยาบาลผอ.โรงพยาบาลคนต่อมาจากไอเฟส จากป็อกบา สุดจริงนะครับสำหรับเมสันเมาส์ วิตอร์ลินเดเลฟครับผมอาการบาดเจ็บที่ไม่ทราบสาเหตุเนาะคือเขายังไม่ได้ลงเลยในซีซั่นนี้นะครับผม คาดว่าจะกลับมายี่สิบสองกันยาพร้อมกับฮอยลุนนะครับไทเรลมาเลเซียนะครับผมอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับเข่าบาดเจ็บเนาะนะครับจะกลับมาคือเจ็ดตุลาพร้อมกับเมสันเมาส์แล้วก็เลนี่โยโรนะครับที่ไปผ่าตัดมาแน่นอนพักยาวครับถึง น่าจะเดือนพฤศจิกานะครับผมที่เขาเขียนไว้นะน่าจะเดือนพฤศจิกานะครับผมแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ ไม่น่าจะมีชื่อในเกมเพราะฉะนั้นครับสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่ตัวผมเองคาดแล้วก็ใครๆหลายคนคาดนะครับอาจจะเป็นไปในแนวทางที่เหมือนเดิมสำหรับผมนะ ผู้รักษาประตูแน่นอนครับเราต้องใช้เป็นอันเดรโอนาน่าอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เป็น นักเตะ ที่เทนฮากชื่นชอบมากๆแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนเป็นบายินดีสักที นะครับก็อยากให้เปลี่ยนนะอยากให้ลองใช้บายินดีบ้างนะครับถ้าเกิดว่าโอนาน่าแม่งเหวอขนาดนี้ก็เปลี่ยนเถอะนะครับเปลี่ยนเป็นบายินดี นะครับผมก็น่าจะดีกว่านี้นะครับคู่เซนเตอร์แน่นอนครับผมลิชาพร้อมเดลิกพร้อมลงแน่นอนคู่ตัวจริงนะครับ แบ็คขวามัสลาอุยครับแบ็คซ้ายต้องใช้เป็นดิโก้ดาโลเซตนี้ต่อนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างแต่เซตเนี้ยผมมองว่าณตอนนี้ มันกำลังจะลงตัวและมันเป็น เซตที่ดีที่สุดของเกมรับของเรานะครับส่วนแดนกลางครับพี่คาเซมิโร่ไม่รู้ว่าจะได้นั่งพักไหม ถ้าเป็นตัวผมเองนะ อูกาเต้พร้อมขนาดเนี้ยอีริกเทนฮากเอาลงเหอะนะครับถ้าผมให้ผมเชียร์นะผมเชียร์อูกาเต้คู่ไมนู เบอร์สิบเป็นทางบูโน่เฟรนันเดสมันจะได้พลังงานเว้ยมันจะได้พลังงานมันจะได้คลาสบอลมันจะได้ทุกอย่างของอูกาเต้อะที่คุณ ทุ่มซื้อมาราวๆเกือบห้าสิบล้าน คุณจะได้ในสิ่งนั้นกับอูกาเต้นะครับมี สามตัวแนวรุกนะครับเป็นซ้ายลัดฟอร์ดขวากาน่าได้นะ ถ้าอามัดเดโล คือไม่รู้สิอามัดกับกาน่าเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่กาน่าไม่รู้ว่าจะโดน บทลงโทษอะไรจากอีริกเทนฮากหรือเปล่าที่ไปกดไหลพี่โด แต่อยากให้เชียร์ให้กาน่าลงครับถ้ากาน่าลงก็คือแบบมันจะเรียกความมั่นใจน้องคืนมาได้แต่ไม่รู้ว่าห้องแต่งตัวมันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ กานาโชกับเอริกเทนฮาก คือแม่งพี่โดสับเอริกเทนฮากยับมากนะครับผมใน หน้าในบทสัมภาษณ์ที่ไปสัมภาษณ์กับลีโอแล้วกาน่าแม่งไปกดไหลเว้ยนี่แหละสิ่งที่ผมน่ากลัวมากก็คือห้องแต่งตัวมันจะเป็นยังไง ต้องมารอลุ้นนะครับผมว่ากาน่าจะมีชื่อหรือเปล่าแม้กระทั่งตัวสำรองจะโดน drop ไปเลยไหม ถ้าเอาตามความเป็นจริงนะอามาดเดโลขวาครับซ้ายเป็นมาคาร์ฟอร์ดหน้าเป้าเป็นโจซัวเซอร์ซี่ ประมาณนี้เลยแต่ถ้าผมเชียร์นะครับผมผมเชียร์ให้กานาโชลง นะประมาณนี้นะครับผมสำหรับก่อนเกมแน่นอนว่าผมอยากให้ทีมชนะ ผมไม่อยากให้ทีมแพ้ผมอยากผมยังไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงณตอนนี้แต่ถ้าเกิดว่าเกมเนี้ยที่เราจะไปเจอกับเซาท์แฮมป์ตันอ่าเซาท์แฮมป์ตันในบ้านเขา เราเก็บแต้มไม่ได้หรือเราแพ้ มันจะส่งผลให้เอริกเทนฮาก จากเก้าอี้ที่มันร้อนอยู่แล้ว เป็นไฟท่วมเลยนะ ไฟท่วมเลยนะบอสเพราะฉะนั้นครับต้องเก็บผลการแข่งขันให้ได้ อันนี้คือโจทย์สำคัญมากสำหรับเอริกเทนฮากครับในค่ำคืนที่เราจะไปเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับคลิปก่อนเกมใครที่ดูจนจบคลิปแล้วยังไม่กด Subscribe ยังไม่กดไลค์รบกวนคนละหนึ่งจึก ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย